สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านป้าขอนำเสนอเมนูง่ายๆนะคะ ช่วงนี้หน้าหนาวนะคะ ผักเยอะค่ะ นะคะ เราก็จะทำผัดกะหล่ำใส่ไข่นะคะ อ่ะเรามาดูนะคะ อันดับแรกเราจะตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมที่เราได้ทุบหยาบๆไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็จะผัดกระเทียมจนหอมนะคะ กระเทียมเราไม่ต้องตำหรือไม่ต้องทุบให้มันแหลกนะคะ เอาแค่บุบๆนะคะ เราจะผัดกะหล่ำปีใส่ไข่นะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมไข่นะคะ เราใช้ไข่สี่ฟองค่ะวันนี้นะคะ ใส่ไข่ที่เราตอกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปนะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะปล่อยให้ไข่เขาเซตตัวก่อนนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวไข่เขาจะเละเกินไปค่ะ เมื่อไข่เซตตัวเสร็จแล้วเราก็จะใส่กะหล่ำปีนะคะ ที่เราหั่นไว้ลงไปนะคะ เราก็จะผัดให้เข้ากันนะคะ ยังไม่ต้องเติมน้ำนะคะ ตอนนี้เราผัดไปเรื่อยๆนะคะ ผัดกะหล่ำปีใส่ไข่นะคะ ทานหน้าหนาวนะคะ กับข้าว ข้าวสวยร้อนๆนะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ เป็นอาหารง่ายๆ แต่รับประทานอร่อยค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะผัดกะหล่ำให้เขาสลดลงสักหน่อยนะคะ ค่ะ อันนี้กะหล่ำปีเราเริ่มสลดแล้วนะคะ เราก็จะใส่นะคะ พริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ แล้วก็แครอทนะคะ แครอทจะเป็นการสร้างสีสันนะคะ ให้สวยงามน่ารับประทานค่ะ เราจะผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ เริ่มส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ ลองทำดูนะคะ บ้านไหนที่มีผักมีไข่ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาปรุงรสนะคะ อันดับแรกเราจะใส่ผงปรุงรส อันนี้หยอดน้ำเข้าไปนิดนึงนะคะ ถ้าแห้งเกินไปนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำมากนะคะ เราจะผัดแบบแห้งๆค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆอร่อยมากเลยค่ะ ปรุงรสด้วยผงปรุงรสนะคะ นิดหน่อยค่ะ ตามชอบนะคะ ใครชอบใส่เยอะก็ใส่เยอะได้นะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ เราจะตัดรสด้วยน้ำตาลนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ สักสองช้อนนะคะ ตามด้วยผงชูรสนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราปรุงเรียบร้อยนะคะ เราก็จะผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ง่ายไหมคะ ผัดกะหล่ำใส่ไข่ค่ะ สีสันน่าทานด้วยนะคะ ใครที่ชอบลองไปทำดูนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ เมนูผัดกะหล่ำใส่ไข่ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงคะ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ เราไปจัดใส่จานเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตักใส่ภาชนะที่เราต้องการนะคะ อันนี้เรา อันนี้เราผัดเยอะนะคะ เราก็จะใส่เป็นชามโถนะคะ นี่ค่ะ ทานได้ทั้งบ้านเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดกะหล่ำใส่ไข่ของเราเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครชอบเมนูนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ